สวัสดีครับ มาดูการจับปลาในบ่อนี่ว่าจะจับได้ไหมอยู่ในบ่อเนี่ย ปลาสวายเยอะอยู่ โอ้ยมันปลาอะไรปลาสวาย เหมาพันนี่จะคุ้มไหมเนี่ยบ่อเนี่ย แต่จับพวกปลาสลิดปลาอะไรจะได้ประมาณสัก ตันไปแล้วประมาณตัน ไปแจกกินมั่งขายมั่ง หูเต่าขยันไม่ขยัน ไถนาอยู่เมื่อกี้ยังมาจับปลาอีกอะ ปลานิล โอ้ยปลาอะไรนะสวาย <laughs> ยืนนิ่งยังไม่รู้จะ คิดว่าจะจับยังไง ไอ้บึกหรือแหยง ปลาบึกปลาบึกตัวเท่าโอ้โห8 กิโลแล้วมั้งน่ะ ชั่งแล้วหลายครั้งหน่อย ทำไมสวิงก็ไม่ได้กินแน่ โอ้ย ปลานิลเนี่ยมีเห็นหลังละอันนี้สวาย บริเวณบ่อเนี่ยจ้าฮะนู่นแหละจากนู่นน่ะ นู่นแหละใช้ต้นไม้น่ะ5-6 ไร่น่าจะได้ ขายมั่งแจกมั่ง เอา อันนี้ก็บึกหวาย น่าจะบ่ายๆน่าจะเสร็จอะ
สวัสดีคนดูยังอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เกษตรอะไรนะ
มูฟออนครับมูฟออน
มูฟออน
ครับ
ผมไม่เห็นมันไหลอะน้ำอ่ะ
ติดโชว์เฉยครับ เอาบึกตัวใหญ่ๆมาโชว์หน่อยดิ <laughs> เอา ช้อนเนี่ยช้อนหัว ปลาอยู่ในบ่อ นี่ ต้องให้คุณเต๋าลงมืออยู่เรื่อยโอ้โหเยอะเหมือนกันเว้ย
ไม่ลมว่ะ
ไม่ใส่ถุงมือเหรอ เฮ้ย
จับมือดิ
เป่าให้มันพ่นออกกันได้ไหมน่ะ
เฮ้ยจกหัวกะโหลกเที่ยว
เป่าให้มันพ่นออกก่อน
ฮะ
เป่าให้มันพ่นออกก่อน ถอนไม่ขึ้น
ดึงออกเลย
เสียงเบาเลยนะพ่วน
ไหลเนี่ย
ให้ไหม
ช่อนลงไปแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้ย ต้อยปนินน่ะ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็3-4 โมงแล้วบ่ายๆจะเสร็จเปล่าไม่รู้เนี่ย โอ้โห สลิด เฮ้ได้โอ้โหไปจับทีตัวอีก เอาแล้วได้เลือดแล้ว ได้เลือดแล้ว เครื่องยำนามาวิทน้ำ โอ้ย อากาศชักเริ่มร้อนแล้วปลายังจับไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย โอ้โห โอ้โหไม่แต่สวายสวายเยอะ เอาละน้ำลิงตื้นยิงดินละสวาย โอ้โหปลาสลิดเพียบเลย
คนดูจะงงไหมล่ะเมื่อกี้ฉันถ่ายหน้าอยู่เลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยคุ้มหน้า คุ้มหน้าไม่รู้ใครเป็นใครหรอก
เออ เมื่อกี้ยังถ่ายหน้าอยู่เลย
โอ้ โอ้โห คุ้มไหมเนี่ยเหมา1,000เนี่ยเหมาบ่อ1,000เนี่ยคุ้มไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปเอาเบียร์มาให้ฉัน5 ลังพอ
เออ หมดกัน โอ้กลางเพียบเลย
อืม ตอนนี้
เอาขึ้นก่อนมาเดี๋ยวไปเอากลางอีกเยอะ เอาแค่นี้ก่อนชักเริ่มลมแล้วสวัสดีครับ